กำลังรอคอยวันที่สำคัญอยู่ใช่ไหม สำหรับการจ่ายเงินเดือนและเงินบำนาญในเดือนตุลาคม 2568 ข้าราชการลูกจ้างและผู้เกษียณอายุทุกคนไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ในเดือนตุลาคมนี้รัฐบาลไทยได้กำหนดวันจ่ายเงินเดือนข้าราชการที่แน่นอน เพื่อให้ทุกคนสามารถวางแผนการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตามกำหนดอย่างที่คาดหวัง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ยืนยันวันโอนเงินอย่างชัดเจนแล้ว โดยการจ่ายเงินเดือนจะมีการแบ่งจ่ายออกเป็น2รอบในเดือนนี้ เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ข้าราชการและลูกจ้างทุกคน วันจ่ายเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 รอบที่ 1 วันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 วันที่ 28 ตุลาคม 2568 ตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 รัฐบาลได้เริ่มใช้ระบบการจ่ายเงินเดือนในรูปแบบ 2 รอบต่อเดือน เพื่อให้ข้าราชการและลูกจ้างมีความสะดวกในการจัดการการเงินมากขึ้น การเลือกวิธีการรับเงินเดือนนี้เป็นไปตามความสมัครใจข้าราชการและลูกจ้างประจำสามารถแจ้งความประสงค์ได้เพียงปีละครั้งในช่วงระยะเวลาเฉพาะ วิธีการแจ้งความประสงค์ ระยะเวลายื่นเอกสาร 1-15 ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสาร ส่วนราชการที่สังกัด หากท่านไม่ได้แสดงความประสงค์ในการรับเงินเดือนแบบ2รอบ จะได้รับเงินเดือนในรอบที่2เพียงเท่านั้น นอกจากนี้ผู้สูงอายุที่รับเงินบำนาญหรืออดีตข้าราชการจะต้องเฝ้ารอวันจ่ายเงินบำนาญรายเดือนด้วย โดยกรมบัญชีกลางได้ออกประกาศไว้ชัดเจนแล้ว ซึ่งวันจ่ายเงินบำนาญในเดือนตุลาคม 2568 คือวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ในส่วนของเงินเดือนทหารกองประจำการนั้น ท่านสามารถตรวจสอบสถานการณ์โอนเงินได้ โดยเงินเดือนสำหรับเดือนกันยายน 2568 จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 7 ตุลาคม 2568 และสำหรับเดือนตุลาคม 2568 จะมีการโอนในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ทั้งหมดนี้คือข้อมูลสำคัญที่ควรทราบเพื่อเตรียมตัวให้พร้อม หากท่านมีข้อสงสัย ทั้งในด้านการเงิน หรือวางแผนการใช้จ่ายอย่าลืมแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันในช่องคอมเมนต์ เพราะความคิดเห็นของคุณมีค่า